สวัสดีครับเพื่อนๆเรากลับมาเจอกันอีกนะครับที่ช่องช่างบ้านๆนะครับ ก็ ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชม <coughs> คลิปวิดีโอก่อนหน้าเกี่ยวกับการรีวิวของ เจ้า I-motor Thunder Croz คันนี้นะครับ <coughs> คราวนี้ก็ มี ผู้ชมท่านหนึ่งนะครับก็คอมเมนต์เข้ามา บอกว่าอยากจะให้ช่วยรีวิวการถอด แบตเตอรี่นะครับ ออกจากตัวรถนะครับ ก็ หลายท่านนะครับก็บางทีเนี่ย ไม่ได้สะดวกที่จะชาร์จ ที่ตัวรถเลยนะครับอาจจะสะดวก ถอดแบตเตอรี่ออกไปแล้วก็ไปชาร์จในบ้านนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกันนะครับว่า ตัวแบตของเจ้า I-motor Thunder Croz เนี่ย เวลาเราจะถอดต้องทำยังไงนะครับ โอเคครับอย่างแรกนะครับเราก็ต้องเปิดใต้เบาะก่อนนะครับ เสียบกุญแจนะครับ แล้วก็ เราบิด ทางด้านซ้ายให้สุดเลยนะครับ ได้ยินเสียงแก๊กที่ใต้เบาะนะครับ คราวนี้เราได้ยินเสียงแล้วก็ยกเบาะขึ้น อย่างแรกเลยนะครับก่อนที่ เราจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของระบบแบตเตอรี่นะครับ หรือว่าระบบไฟฟ้าที่เป็นระบบไฟฟ้าไฮโวลต์ในรถนะครับก็คือระบบที่มันต่อเข้ากับแบตเตอรี่เจ็ดสิบสองโวลต์เนี่ย สายไฟเริ่มเทิ่มเลยนะครับ เราจะต้องสับเบรกเกอร์ตรงนี้ลงก่อนนะครับสำคัญมากนะครับ เพราะว่า มันอาจจะช็อตทำให้เราบาดเจ็บหรือว่าทำให้ตัวรถเองเนี่ยหรือว่าแบตเตอรี่เนี่ยเสียหายได้นะครับ ตัวนี้นะครับสำคัญมาก สับลงก่อนนะครับ คราวนี้เราก็จะเห็นได้ว่า บริเวณตัว ถาดแบตเตอรี่เนี่ยมันมีน็อตน็อตที่ล็อกตัวแบตเตอรี่อยู่นะครับ ก็จะเห็นว่ามีด้านล่างเนี่ยมีน็อตตัวสีเงินนี่สองตัวนะครับเป็นน็อตเบอร์สิบ เราจะต้องใช้อุปกรณ์ที่เป็น T เบอร์สิบนะครับเพื่อที่จะคลายมันออก แล้วก็จะมีน็อตตัวเล็กอีกสองตัวนี้นะครับ เป็นหัวแฉก นะครับอันนี้มันเป็นแค่ตัวแผ่นล็อกไม่ให้อะไรเข้ามากระแทกกับขั้วแบตแค่นั้นเองนะครับนี่ครับ ก็จะปลดง่ายๆครับมีน็อตทั้งหมดเบ็ดเสร็จทั้งหมดสี่ตัวนะครับ สองตัวล่างสองตัวบน นะครับ เดี๋ยว เราไขเอาตัวน็อตตัวบนออกก่อนนะครับ เครื่องมือก็ธรรมดานะครับง่ายๆใช้เป็นไขควงปากแฉก เวลาไขก็ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าเป็นหัว แม่เหล็กก็จะดีนะครับเพราะว่า เราไม่ต้องกลัวว่าน็อตมันตกมาข้างล่าง ระมัดระวังนิดนึงนะครับเป็นน็อตสั้นๆนี่ไม่ได้ยาวตัวสั้นแค่นี้เองนะครับ น็อตเล็กมาก แล้วก็หาที่วางดีๆไว้ แล้วก็ตัวที่สองออกนะครับ แค่นี้ ตัว bracket ที่ ยึดอยู่กับตัวแบตเตอรี่ก็จะหลุดออกมานะครับ นี่นะฮะ ง่ายๆเลยฮะ อันนี้ก็เป็นเหล็กอลูมิเนียมนะครับ ทั่วไป หลุดมาแล้วก็ คราวนี้ เราจะ ไปถอดน็อต สองตัวล่างนี้ออกนะครับ นี่นะฮะ คราวนี้เราต้องใช้ T เบอร์สิบนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างลึก ครับก็ จะเป็นตัวนี้ นะครับแนะนำเพื่อนๆ เรามีไว้ก็สะดวกครับ ไม่กี่บาทนะครับอันนี้หาซื้อได้ที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับหรือว่าตามร้าน ขายอุปกรณ์เครื่องมือทั่วไปนะครับ ก็ขันออกได้เลยครับง่ายๆ ขันก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ น็อตอาจจะร่วงลงไปได้และหายไปได้นะครับต้องค่อยๆระมัดระวังนิด โอเค คราวนี้ เราขันเสร็จแล้วก็ เราต้องปลดขั้ว นะครับ ปลดขั้วตัว สายไฟ ไฮโวลต์เนี่ยออกจากตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขออนุญาตปรับมุมกล้องนิดนึงนี่ครับ มันจะมีไอตัวคลิปเนี่ยครับ เป็นคลิปเหล็ก เราก็แค่กดลงไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดึงแบตมันออกได้เลย ขยับ มันก็จะค่อยๆหลุดออกมาแค่นี้เองครับง่ายๆดึงสายไปไว้ด้านข้างนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึง ตัวเหล็กล็อกแบตเตอรี่ขึ้นมานะครับ ระวังนะครับระวังไม่ให้น็อตมันตกนะครับ มันจะมีน็อตอยู่สองตัว นี่นะระวังอย่าให้มันตก คราวนี้เราก็หาที่วางดีๆ แค่นี้เองครับคราวนี้เราก็ สามารถที่จะดึงแบตเตอรี่ออกมาได้แล้ว นะครับ ก็ นี่ครับหนักนะครับ หนักมาก ค่อยๆขยับออกมา โอเคครับ อันนี้เราก็จะเห็นนะครับมันเป็นตู้ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับตัวนี้เป็น แอล เอฟ พี นะครับ หรือว่าเป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับ แล้วก็ โวลต์อยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดหก นะครับ หรือว่า เจ็ดสิบสี่ โวลต์ แล้วก็ capacity หรือว่าตัวจุเนี่ยหรือว่าแอมป์เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า แอมป์อาวนะครับ เนี่ยครับ ง่ายไหมครับ แค่นี้เองครับ ง่ายๆเลย นะครับ ตัวแบตก็มีรับประกันนะครับ นี่ครับ ด้านข้างก็จะมี สัดส่วนของที่ว่า อันนี้เป็นแบตโมเดลอะไรนะครับ เนี่ย มันจะบอกเรื่องของ สเปคของแบตนะครับ อุณหภูมิการจัดเก็บนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยควรชาร์จอยู่ที่ศูนย์ถึงสี่สิบห้าองศานะครับ ไม่เกินควรนี้เออไม่ควรเกินนี้นะครับ แล้วก็การปล่อยกระแสไฟออกก็ปล่อยได้ตั้งแต่ติดลบยี่สิบจนกระทั่งถึงหกสิบห้าองศานะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นิดนึง ตัวแบตเนี่ยครับ เห็นไหมครับ continue charging current นี่ก็คือว่า กระแสการชาร์จแบบต่อเนื่องนะครับ เขาให้แค่สิบห้าแอมป์นะครับ เขาแนะนำให้แค่สิบห้าแอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราชาร์จเยอะกว่าสิบห้าแอมป์เนี่ย แน่นอนครับ ตัวเรื่องของ อุณหภูมิตรงนี้ มันน่าจะมีสิทธิ์เกินสี่สิบห้าองศาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกเครื่องชาร์จเนี่ย เราก็ไม่ควรเลือกเครื่องชาร์จเกินสิบห้าแอมป์นะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ แล้วก็ตัวแบตเองเนี่ยเป็น ไอ พี หกสิบห้า นะครับ กันน้ำกันฝุ่นนะครับ แล้วก็สามารถแช่น้ำได้ ผมจำไม่ผิด ไอ พี หกสิบห้า นี่มัน แช่น้ำได้ สี่สิบห้า นาที หรือหรือชั่วโมงเศษหรืออะไรเนี่ยครับ จำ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 ไม่ได้นะครับ แต่ก็ สามารถที่จะอยู่ในน้ำได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือขี่ลุยน้ำได้นั่นแหละนะครับ โอเคครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยครับ ง่ายๆนะครับ น้ำหนักแบตเตอรี่ลูกนี้อยู่ที่ ยี่สิบหก กิโลกรัมนะครับ โอเคครับ ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้แบตหมดผมลืมเช็ค แบตเตอรี่กล้องนะครับ ก็เมื่อกี้ที่บอกครับช่องบ้านๆนะครับ เราถ่ายทำแบบบ้านๆ ก็เมื่อกี้เราก็คุยกันอยู่ที่ตัว น้ำหนักแบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบหก กิโลกรัมนะครับ ก็ แบตตัวนี้นะครับทำมาได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็ยังมีตัว บี เอ็ม เอส ด้วยนะครับ ก็คือ เป็น Battery Management System หรือว่าตัวควบคุมแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับเป็น serial number ของมันนะครับ ก็ ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้จะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ถ้าเรามี โปรแกรมนะครับ โปรแกรม บี เอ็ม เอส Control นะครับ เราก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็ดูว่า แบตเนี่ยกำลังชาร์จที่กี่แอมป์นะครับ ความร้อนของแบตเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ แรงดันแบตเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ มันจะสามารถดูได้นะครับตัวนี้ ก็ต้องระวังเหมือนที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้มันเป็นแบต high volt นะครับ ก็ต้องระวัง ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวรีเซ็ตนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปกดมัน ถ้าเราต้องการจะชาร์จข้างนอกเนี่ย เราจะต้องมีหัวชาร์จแบบนี้นะครับ ซึ่งน่าจะมีอะแดปเตอร์ที่สามารถที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าแปลงหัวชาร์จปกตินะครับ เป็นหัวชาร์จแบบนี้ได้ แล้วเราก็ดึงเข้าไปชาร์จในบ้านได้ หรือว่าเข้าไปชาร์จในคอนโดได้นะครับ ก็จะเห็นว่ามัน ไม่ยากนะครับ การถอดใส่มันง่ายมากนะครับ แบตเตอรี่ ง่ายมากๆ โอเคครับ เดี๋ยวคราวนี้ เราใส่มันกลับคืนก่อนนะครับ แต่มันหนักมากนะครับ เกือบสามสิบโลนะครับ ตัวแบต อันนี้เราก็จะเห็นได้ว่าตัวกล่องมันนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะ ตัว iThunder นี่จะไม่มี U-box เพราะว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ย เวลาใส่ไปแล้วก็เต็มเลยนะครับ เขาจึงแถมกล่องหลังมาให้นะครับ นี่นะฮะ ทางศูนย์ก็เลยแถมกล่องหลังมาให้ ถ้าไม่แถมกล่องหลังมานี่ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าที่จะเก็บเอกสารอะไรเงี้ยมันลำบากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราใส่แบตคืนนะครับ โอเค คราวนี้เรา ใส่แบตคืนเรียบร้อยแล้วก็ สามารถที่จะต่อสาย สายไฟไฮโวลต์เหมือนเดิมนะครับ ก็ค่อยๆปรับระยะแล้วก็ จัดให้มันเข้าที่นะครับ ค่อยๆใส่เข้าไป เราจะได้ยินเสียงล็อกดังแก๊ก ก็โอเคครับ เป็นนั้นว่า สายมันเข้าที่เรียบร้อย อ่ะ ทีนี้เราก็ ปรับสายปรับอะไรให้มันแบบ ดูอยู่ใน position ที่มันควรจะเป็นนะครับ ตำแหน่งที่มันควรจะเป็น คราวนี้ก็เหมือนเดิมครับ ใส่กลับก็เหมือนเดิม เอา เหล็กล็อกแบตนะครับ ค่อยๆหย่อนลงไปนะครับ อ่า จริงๆควรจะ ใส่เหล็กล็อกแบตก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่สาย จะสะดวกกว่า ใส่เหล็กล็อกแบตให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็ ง่ายๆครับ แล้วก็เอาที่เบอร์สิบ ค่อยๆขันเขากลับเข้าที่เหมือนเดิมนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบ ดูตำแหน่ง น็อตให้ดีก่อนนะครับ เราจะได้ ไม่ไปฝืนเกลียวเขานะครับเดี๋ยวเกลียวเขาล้มแล้วมันจะ วุ่นวายนะครับ ค่อยๆไขเข้าไปนะครับ อย่าไปรีบนะครับค่อยๆไข การไขน็อตนี่สำคัญ ตรงว่าอย่าไปฝืนมันนะครับถ้าฝืนมันแล้ว เกลียวมันล้มเนี่ยมันก็จะวุ่นวายเลยครับเดือดร้อนเลยนะครับ อันนี้ขอย้ำนะครับ ก็เอาพอตึงมือพอนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่น็อตรับแรงนะครับ แค่พอตึงมือ นะครับ ไม่ต้องไขจนแบบโอ้โหแน่นมากนะครับ จริงแล้วมันแค่ ป้องกันนิดๆหน่อยๆไม่ให้แบตเตอรี่มันไปไหนแค่นั้นเองนะครับ แต่โดยรวมด้วยน้ำหนักของตัวแบตมันเอง นะครับมันก็ ยากอยู่แล้วนะครับที่จะขยับ คราวนี้เราก็มา ใส่สาย นะครับ ค่อยๆขยับสายเข้าที่นะครับ โอเคเราอาจจะต้องง้างเหล็กตัวนี้ ครับ ง้างเหล็กตัวนี้ถอยหลังมานิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้ ตัวสายแบตเนี่ยนะครับสามารถที่จะ ตรงกับ ตัวบริเวณรูเสียบนะครับ ก็ง้างถอยหลังมานิดนึงแล้วก็นี่ครับค่อยๆเอาเข้าที่ก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่ได้ยากอะไรนะครับนี่ก็ปรับสภาพ ตัวแบตกับสายนะครับให้อยู่ใน ตำแหน่งที่เขาควรอยู่นะครับ โอเค ก็จะถ่ายทำแบบบ้านๆนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ได้แบบว่ามีมุมกล้องที่วิลิศมาหรามากในก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เราก็จะใส่ ตัว ตัวกันกระแทกสายนะครับกลับเข้าที่นะ ก็ เดี๋ยวผมไปเอา ไขควงก่อนโอเค อันนี้ก็ เราไม่ต้องรีบนะครับก็ทำ ค่อยๆทำไปทีละตัวนะครับ ก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงเพราะว่า น็อตมันเล็กนะครับ ถ้ามันตกไปก็ก็จะวุ่นวายนะครับ ก็ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆทำ โอเค ก็เดี๋ยว น็อตอีกตัวหนึ่งนะครับ ค่อยๆใส่เข้าไป ก็เอาพอตึงมือนะครับเหมือนที่ผมบอกว่า น็อตพวกนี้มันไม่ได้เป็นน็อตรับแรงนะครับไม่ต้องไปไขมันจนแน่นจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหา แล้วก็ คราวนี้จะมี สิ่งสำคัญนะครับที่เราไม่ควรลืมก็คืออะไรฮะ นี่ฮะ เราใส่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราเช็ค ว่าทุกอย่างแน่นนะฮะ แล้วก็เราอย่าลืมเปิดเบรกเกอร์นะครับ ปุ๊บเรียบร้อย โอเคครับเราเปิดเบรกเกอร์เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็ มาลองเช็คดูว่า เวลาเรา หมุนกุญแจไปที่ on เนี่ยนะครับระบบมันทำงานปกติหรือเปล่า อ่านะครับก็ปกตินะครับ แบตผมชาร์จไว้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยววันนี้จะออกไปวิ่ง ก็ ระบบไฟ ใช้ได้ตามปกตินะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือว่า มันเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ผม คล้ายๆกับ Yamaha ตัว Filano นะครับมันเป็นซิงค์เวลาคนโทรเข้ามาก็มันจะบอกเบอร์นะครับแต่มันจะไม่ได้บอกชื่อ ก็เนี่ยครับง่ายๆนะครับสำหรับการ เอ่อ ถอด แบตเตอรี่ของตัวรถนะครับ มันก็จะมี อุปกรณ์แค่สองอย่างนะครับก็คือ ไขควงแฉกนะครับเนี่ยฮะ ตัวนี้ แล้วก็ เหล็กทีนะครับเหล็กทีสิบมิล นะครับ เหล็กทีน็อตเบอร์สิบ นี่ครับสองอย่างง่ายๆเลย นะครับ โอเคครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็เข้ามาสอบถามทิ้ง คอมเมนต์ไว้แล้วขอให้กำลังใจนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรเพิ่มเติมมีอะไรแนะนำก็ สามารถแนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไง คลิปต่อไปก็ ผมจะลองดูว่าจะลองเอารถไปชาร์จที่ ตู้ชาร์จ ดี ซี ของปตท.นะครับดูซิว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับเพราะว่าตอนนี้หัวอะแดปเตอร์ แปลงก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถที่จะชาร์จรถนอกบ้านได้แล้วนะครับเวลาวิ่งทริปไกลๆแล้วเราต้อง ชาร์จฉุกเฉินหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ โอเคครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามา ชมวิดีโอของช่องช่างบ้านๆนะครับ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เผื่อมีคลิปอะไรดีๆใหม่ๆนะเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แล้วก็ช่วยทิ้งคอมเมนต์กันไว้เยอะครับ อยากให้ผมทำอะไรมีอะไรแนะนำก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะค่อยๆตามอ่านแล้วก็คอยปรับปรุงช่องให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะครับ ยังไงต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ